คั่วงาไงให้หอมอร่อยยิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้ครูอ้อจะมาให้ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนกับอีกหนึ่งเทคนิคเฉพาะบ้านวุ้นขนมหวาน รับรองทำง่ายไม่ยาก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกงาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง วันนี้ครูอ้อขอแนะนำเป็นยี่ห้อไร่ทิพย์นะคะ ยี่ห้อนี้ก็คือใช้ประจำของเขาก็จะสะอาดไม่มีเศษแมลงติดมาด้วย ต่อไปขั้นที่สองเราก็จะล้างงาของเราแบบนี้นะคะ ล้างไปทั้งหมดสองรอบแล้วก็แช่เอาไว้ประมาณห้านาที พอเสร็จแล้วก็เอามาตั้งให้สะเด็ดน้ำ ขั้นที่สามแล้วก็เตรียมคั่วกันเลยค่ะ เทคนิคเฉพาะนะคะ อันนี้ใส่ใบเตยลงไปด้วยจะช่วยให้งาของเราหอมอร่อยยิ่งขึ้น ใบเตย การเก็บสต็อกใบเตยใครที่ไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ สามารถเก็บสต็อกได้ให้อยู่กับเราไปได้ประมาณเป็นปีๆเลยนะ อันนี้ครูทำคลิปไว้ให้แล้วสามารถไปย้อนดูกันได้ค่ะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆ ระยะเวลาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันให้สังเกตตัวงาจะมีความกรอบขึ้นไปพร้อมๆกับใบเตยที่เราคั่วไปนะคะ แล้วสีเนี่ยก็จะเปลี่ยน อันนี้ครูใส่งาดำเข้าไปเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ พอใบเตยเริ่มกรอบ งาเริ่มเปลี่ยนสี นั่นแหละค่ะ สุกเรียบร้อย เห็นไหมคะ ใบเตยของเราก็แห้งกรอบไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวเรามาทำให้งามีความหอมยิ่งขึ้นโดยการ เอ่อ ทำลักษณะแบบนี้นะคะ ใครที่มีครกก็สามารถใช้ได้เลยตรงเนี้ย ทำแบบตำเขาเบาๆอ่ะ กดเบาๆ ตัวความมันความหอมของงาก็จะยิ่งออกมาอีก วันนี้เราเอามาใส่ในกล้วยอบภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นขนมคลีนที่อร่อยและก็มีประโยชน์มากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะชวนมาทำงาแผ่นนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอ้อบ้านวุ้นขนมหวานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ